นี่ละนี่ละมองนี่ละบ้านบ้านบ้านหัวหน้าคณะเลยเด้นี่น่ะ
แม่นแม่นคุณพ่อคำผุน
จอดนี่ได้ป่ะ
แม่นแม่น
โอ้โอ้โอ้
นี่สำนักงานหมอลำคำผุนนี่ คุณพ่อวิทูลตัวเป็นหัวหน้า
โอ้
มา
เขาสิรับย้ายบ่ล่ะล่ะ
ต้องลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
แม่นผมสิพาไป ผมรู้จักเพิ่นอยู่
อีหลีบ่
แม่นมาไง
เอาเอาไปก่อน
โอ้ยมาค่ำมามืดตะเว็นเฮาก็บ่มาเนาะ
อ้าวมันตกรถ
ฝนมันตก
เออฝนก็ตก
เพิ่นสิอยู่เรือนบ่ล่ะเดี๋ยวผมสิลองเคาะ
โอ้ย เออเออลองลองลองไป
รับบ่รับก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเด้อครับโอ้โหเล่นของแล้วบัด
เมตตามหานิยมเด้อสาธุ
โทษนะครับ อันอยู่บ่น้อครับผมพ่อพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันพอดีผมมันพาอันตลกเพิ่นมาสมัครไหมครับ
ตลก
ครับ
ผู้ใดล่ะลูกตลก
อัน
เขาหน้าตาดีบ่
บ่บ่ปานใดครับ บูฝนมาพร้อม
เอ่อบูฝนมาพากันมาจากทางไหนเดี๋ยวนี้
เอาออกจาก มามาแต่ไกลมื้อเช้ามาแต่ชัยภูมิมาแต่สองครับหังแต่มาฮอดครับ
มาจากไสภูมิ เอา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 รถอย่างมาน่ะ
ขี่ขี่มอไซค์ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์โอ้ยใส่หลานแล้วอยู่ใส่เอาเอาเอาเฝ้าเราเข้ามาเร็ว
ครับ มาย้ายย้ายย้ายมาตลกโอ
มัน้แม่นบ่ล่ะนึง
โอ้ยมาโลดเสียผมนี่ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
หาเพิ่นบ่เอากูล่ะ
บ่เอาเราก็เมื่อตั่ว
เนาะเอาเอา
ลองเบิ่ง
เอา
นะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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 
จ้า ยายสอนจ้า
ใจสอน
จ้า
โอ้ยตัวแท้วะเนี่ย
โตแท้เลยค่ะ
โอ้ยคือมาเถ่าแท้
ขี่รถจนเฒ่า
ขี่รถมาที่แรกแต่งั้นผมสีดำอยู่เด้
เตี้ย
มันเบิ่นแห้งหลายขาวเบิดเลย
ขาวหมดเลยโอ้ยเห็นบอกว่ามาจากไสก็มาจากชัยภูมิหมดเตี้ย
ชัยภูมิจ้า
ป้าดมาจากชัยภูมิ
นั่งมอไซค์มาเปลี่ยนกันขับ
เตี้ยโอ้
จ้า
ยเติมน้ำมันจากบาทมาจากชัยภูมิน่ะ
ประมาณสองร้อยเนาะ
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยสองร้อยเอาเอาเอาสั้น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 
จ้า โอ้
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเลย
มันคืออยู่ใน
คนมาจากไสผมยังโมหูจักอยู่ซื้อว่ายายสอนเคยเห็นแต่ในทีวีเอาเอา
ครับผม
อ่าบักบักบักหลานนะพูดนะบักหลานนะพูดนะ
ครับผม
บักหลานนะพูดนะ
โอ้ย
เอาเอายายสอนยายสอน
นะโอ้
เอายาย
เอายายนั่งนั่งก่อน
อ่ายาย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 เอาเฮ้ย
นั่งนั่งบ่อเลย
นั่ง
เออ
บ่จ้า
เลย
นั่งเออนั่งบ่อนั่งบ่อเออนั่งบ่อเลยนั่งบ่อเลยนั่งบ่อเลย
บ่เคยนั่งบ่อหนัง
อืมของซุ่ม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 คนสวย เอาไปเอกนึงนั่งนี่เอาไปเอกนึงนั่งเออโอ้เฮ้ยนั่งใกล้ๆเราก็ได้ดอกเออ
ครับ บ่ครับผมผมขี้เดียดผู้เฒ่าครับ
เอาตุ๊กตา
เนี่ยมือเศร้ากว่าเดียวก็อยู่มานั่งใกล้ๆ
เออ
มื้อเช้าบ่มีคนเห็นเนาะ
เอา โอ้ยถามความเป็นไปเป็นมาเลย
อะ อันยายบ่มีงานเฮ็ด
งานแบบนี้ยังเห็ด
จ้า
เออไปเก็บได้เห็ดดิเห็นในกระตาเนี่ย
เก็บเฮ็ดอันอันนี้ก็ตาหมากจ้า
กระตาหมากโอ
มีมีแต่เครื่องแต่งตัวบาดนี้มามาเว้ากับหลาน
้ อืม อืม
หมอหนึ่งเพิ่นก็ว่ารู้จักกับ
อืม
อ่า คุณพ่อ
อืม
คำผุนร่วมมิตร
ครับผมก็เป็นพะโล้งอยู่นี่ล่ะ
อืม เออเดี๋ยว
มึงจั่วก็ได้บ่เนี่ยหากว่าเป็นพระเอกหลงมานั่งดินี่
ฮะ ไว้ตอนแรกแล้วมาสมัครเป็นพันลง
เนี่ย
เออ แต่ว่าตอนนี้เราเป็นพระเอกแล้ว
นั่น
ครับ
ตัวยาย
หญ้าแปลนดีก็เลยได้ขึ้นมานี่แหละครับ
อ
อันนี้สงการตัดหญ้า
ืม
แม่นครับ
เอ
อ้าวบ้านนี้ก็เลยเว้ากับหลานหลานเลยว่าเดี๋ยวสิพาไปฝากอีพ่อพระทูนนี่ล่ะว่าเพิ่นสิรับบ่รับก็แล้วแต่เด้
อ อืม อืม อืม
อันหลานนี่บอกว่าแล้วแต่บุญเพิ่นสิรับหรือบ่รับเด้อยายว่าซั่นจั่งใดเฮาก็เอาด้วยความจริงใจขี่มอไซค์มา
อืม โอ้ย เราบอกเป็นทางการขนาดได้พี่น้อง
อืม จ้า
แต่ว่าตอนแรกก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณพระเอกหนึ่งน้ำอ่า ขอบคุณพระเอกหนึ่งน้ำนะครับ แต่ว่าสำคัญมันขึ้นอยู่กับยายเด้
จ้า
ยายอยากไม่เป็นหมอลำไม่ดีที
อันอันอันอยากเป็นอยู่ค่ะ แต่ว่าบทคือสิบ่ได้เป็นพระเอกหรอกเนาะ
อืม โอ้ยถ้าเจ้าอยากเป็นพระเอกเจ้าต้องถามเรา
เออเนาะโอ้ยให้หลานเป็นซะ
เออ เอ้ย เราถือว่าเป็นตลกแท่นเจ้าเนี่ย
เอาจังซี่
เปลี่ยนกันบ่ล่ะ
อืม
บ่
อืม
ข่อยไม่เป็นตลก
เออ
อันนี้มัน character ยายแล้วยายถ้
โอ
โอ้
นัดแบบนี้
character หมดเลย character
ทันสมัยขนาด
ก็เลยอยากถามอีพ่อว่าสิรับบ่จ้า
อืม เออ อืมไม่มันมันรับบทท่านใดๆ
ยายขอเข้าฉาก
มันบ่ท่านได้เห็นความสามารถเด้อเดี๋ยวนี้
ถ้าผมมากก็ได้ออดิชั่นเด้การตัดหญ้านี่บ่แม่นเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้ได้เลยเด้
เอ อ เออ เออ
สรุปสรุปตัดหญ้าหรือร้อง
อะตัวตันยาพร้อมร้องเพลงพร้อม อืมใส่ใส่ลองลองลอง sample จังหน่อยดู sample บ่ได้ sample
แซ่บแซ่บอู้อีพ่อเต็มเต็มตาหนูเลยเอาอีพ่อเอาเพลงหยัง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
นั่นแหละอ้ามันบ่มีเลน
แว่นตาบ่มีเลนส์โอ้ยเนาะ
จ้า
เป็นแว่นบลูทูธ
เนี่ย
เออแว่นบลูทูธโอ้แว่นบลูทูธ
แบบแบบบลูทูธ สิสิให้ sample แบบใดพ่อ
อืม ฉันเป็นแบบนั้นพระเอกหนึ่งเห็นเห็นบอกพ่อมาแล้วว่าเราลองเพลงแนวไหนก่อน
ครับผม ได้ทุกแนวครับ
ได้ทุกแนว
แต่ว่าส่วนมากสิเห็นคนที่รู้จักในโซเชียลหลาย ๆ ก็สิเป็นลูกแพรไหมไทย
ลูกแพ้ไหมไทย
แม่นครับผม
จ้า
หน้าตายังซะ
อ่า
แม่นครับ
โอ้ยพ่อมาเสียแล้วเนาะ
เอาบ่เชื่อเอา
มาเสีย
เอาถ้าถ้าสั่นก็ลอง sample มึงเนาะ
อ่าแล้ว sample มึงด้วยเอาเพลงไหนเพลงไหน
เพลงหยังล่ะยาย
รักษาความสวรรค์
รักสาวนครสวรรค์เอาโอเค
นักษาแล้วครับ เอาฟังดู
มีไหมไทยมีลูกแพร่เนาะ
ครับเอาสดๆเนาะ
เออเอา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 เบิ้งเบิ้งเออเอาเอา
คิดถึงที่รัก
โอ้
ปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่เธอตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพรยังคิดถึงคนนครสวรรค์ ศูนย์กลางปิงวังยมนาน รวมกระแสทานประสานใจคน
เอ้ยเอาเอาเอา
ลูกแพร่ลูกแพร่
ลูกแพ้ครับ
ลูกแพ้เลย
พี่คนอีสานถิ่นทานไกล
หนึ่งแต่ แต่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 
ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน
แต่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 
วันวันไวไวเว้ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันและต้องการหน้ามน เป็นคู่ชีวันเป็นขวัญชีว
บ่เพิ่นบ่ทันได้รับบ่ได้รับต้องเสียงลุงโลด
ี ลูกรถ
ลุงโลดครับ
ลงรถเถอะ
เป่าลอกกำมั
แต่แต่แต่
ง ออกน้ำเวลาไปอย่างเอามาถึงที่จริง
แต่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 
ลืมตา
ตะลองเราจะมาให้มั่งแต่งกันไปดี
แต่แต่
หากเป็นไปตามนี้
แต่ แต่
พี่คงได้เป็นคอยเมืองสีกว่า
เอาคนไหนอีกคนไหนอีกคนไหน
แต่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 ปล่อยไป
รักและคิดถึ
อืมแต่แต่
งปากน้ำโพ
แต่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 
อยากกลับไปอยู่ไปไว้ไปไว้สำคอยแท้ๆอยู่กันไกลแสนที่คิดถึงแฟนและสาวเมืองสี่แคว
แต่แต่แต่ แต่ แต่
วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะโอนพ่อแม่ไปโคทันที
แต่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 
รักเราไป
เออ
เอาซ้ำอีกจักหน้อยในเปียงดาวบ้านดอนมาดิ
เออ สั่งกัน ด่ามาดอกอะไร
ยัง
ซ้ำซ้ำมันบ่ทันได้จบ
จะเนี่ย
เอาเอาดาวไปรอ
เอา
ดาว
น้ำ
มาเอา
บ้านดอน
คิดถึงยี่แรงแป้งน้ำเพอ
แต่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 
อยากกลับไปอยู่ที่วันนี้สำคัญเทแค่อยู่ไกลกันแสนคิดถึงเป็นละสลัมงสี่แคว
แอดคาราบาว
วันนี้พี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ ไปขอทันที
โอ้
ฮะไปจังไรเฮา
นี่คือแจกแบบนี้
ผมละใจสั้นน้ำ
เตี้ย
ครับ จริง ๆ หลายเสียงก็นี่ครับ
เตี้ย
ครับ
โอ
มึงอย่ามึงอย่าเบาหลาย
้ สิรับแล้วบ่ล่ะ
โอ้เสียงหมาก่อนไม่ได้ว่าสิเสียง
ฮะ
อย่างนี้
ว่าสิรับเล่าดีบ่เนี่ย
แล้วแต่พ่อก็จะกรุณาครับ
โอ
แล้วแล้วแต่อี้พ่อจ้า
ผม
เตี้ยโอ้ยพ่อรับตั้งแต่ยางเข้ามาแล้ว
ฮะ
พอดีพอดี
เห็นว่าอุ้ยอีหลีบ่พ่อ
เงี้ยครับผม
โอ้ยมี
พอดีมีคนตัดหญ้าซอยข่อย
โอ้เอา
เออ
แต่สร้างหญ้ากูกะสิตัดหมอร่องกูกะสิล่ำมะ
อ่าพี่น้องครับครับผมครับ
โอ้ยขอบคุณอีพ่อหลายๆ
ขอฝากอ่าศิลปินคนไปน้ำแน่ครับ อ่า ลูกในบ้านหวานในสวนนะครับบ่แม่นคนอื่นคนไกลนะครับอยู่ค่ายกับอยู่ค่ายน้ำกันเนาะเฮา
จ้า ขายทอบไร่จ้า
โอ้ยท็อปไลน์อย่างเดียว อันนี้ก็ท็อปไลน์อันนี้ก็ท็อปไลน์อันนี้ก็ท็อปไลน์ไดมอนด์
จ้า จ้า นี่อยู่แล้ว
โอ้นะ โดยนายห้างทวีชัย
ใจยะเอี่ยมอุดมนี้
บุ ยท่าน่เป็นเจ้าจำซื้อว่าอะไรถึงหาค่าตัวเนี่ย
อีพ่อข่อย
ฝากติดตามเด้อฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง ศิลปินไมค์คำผุนละมิตรนะครับ คนนี้แหละครับยายสอน
ท็อปไลน์
ลงท้ายด้วย
ใจผอนท็อปไลน์คำผุนลมมิตร
อ้าวเบาคำนี้ว่าได้นี่ว่าได้อยู่คักๆเลย
มาเลยไปเลย
อ่าเดี๋ยวเขาสิมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งยายสอนกับพระเอกหนึ่งดูๆนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ครับบ่แม่นคนอื่นคนไก่เป็นศิลปินที่เคยลงงานกันมา
โอ้สุดยอด
อ่าพระเอกหนึ่งก็บอกว่ายายสอนนี่เป็นอาจารย์
ครับ
โอ้
อ่าเป็นอาจารย์
จ้ะ
นะครับ ผมก็สิเอิ้นยายสอนว่าว่าไงสิเอิ้นลูกคือเอิ้นสิเอิ้นจังได
เออก็ อันอันอันตอนตอนนั้นนี่ก็ก็ลูกลูก
โอ้
ลูกสอน
ลูกสอนอ่า
พอพอได้ใส่แล้วก็
ยายสอน
ยายสอนจังซี่ใช่
พี่น้องคอยติดตามครับคำผุนละมิตรปีนี้บอธรรมดาครับยายสอนนะครับท็อปไลน์คำผุนร่วมมิตรทั้งเวทีคำผุนร่วมมิตร
จ้ะ
จากเปอร์เซ็นต์
อู้ขอให้ได้ร้อยเลยเด้อค่ะเด้อ
ฝากพี่น้องเลยด้วยครับ ปีนี้ยายสอนสิได้รับบทหยัง
อ่า อืม
อืม
นี่คือความสามารถแค่เล็กๆน้อยๆนะครับจะมาสร้าง
อืม
จ้า
สีสันบนเวทีคำผุนร่วมมิตร นี่คือความอลังการนี่เสริมทัพด้วยนี่แหละครับ
อืม ครับอ่า
ผู้มากความสามารถครับ
สาธุ
แต่ว่ามีอีกผู้หนึ่งที่ที่อยู่เบื้องหลังที่ว่าเขาเอ่ยน้ำบ่ได้
ครับ
จ้ะ
นะครับเพิ่นเป็นคนพามา
ผม
ต้องขอบคุณหลายๆท่านพระอาจารย์
เนาะอ่าพระอาจารย์ยังพระพระอาจารย์ยัง
พระอาจารย์สุขายาโน
พระอาจารย์สุขายาโน
หรือว่าท่านอาอาจารย์ที่รู้จักกันพระเอกอดีตพระเอกหมอลำแดนดอกบัว
โอ
โอ้โห
อาจารย์ชั่นชัยไมหอม
้
โอ้
ครับ
หรือว่าทิติพงษ์ใบหอม
ครับ
โอ้
หลายหลายชื่อ
ครับ
บุญวาสนาเนาะครับเดี๋ยว
ครับ
เอ่อเพิ่นเพิ่นอยู่เบื้องหลัง
มาพ้อกันมื้อนี้
โดยเฉพาะให้โอกาส มื้อนี้ถามว่ามันพระอาจารย์บ่พามาก็บ่ได้พ้อกัน
บดจัดแต่พ่อๆกันเลย
ครับ สรุปแล้วมานำพระอาจารย์หรือมานำข่อย
มานำพระอาจารย์โดยโตเป็นคนบอก
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งเอามื่อนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสำเนียงก่อน
อ่ะ
ฝากไว้นะครับยายสอนคำผุนร่วมมิตรท็อปไลน์สวัสดีครั้
จ้า อยู่แล ว สวัสดีจ้า
บ
มีงาน